โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็ซูซี่ก็จะมาตอบ Q&A เนาะก็ <laughs> คำถามมีกี่คำไม่รู้จำไม่ได้ อ่ะ ช่องแรกจากช่องนิโกะนะคะก็ #Q&A 1ซูซี่ชอบอนิเมะเรื่องอะไร ชอบรีบอร์นกับ รุ่นที่10นี่แหละ 2ตัดต่อคลิปนานไหม นาน นานเป็นวันอะ 3ชอบกินอะไรบ้าง องุ่น เค้กแบบแบบ แต่ไม่ต้องเป็นเค้กช็อกโกแลตเท่านั้นนะ no โอเค ต่อไปจากช่องนี้นะคะก็ ตอบว่าโอเคงับ 1ทำไมมาสของยูถึงต้องเป็นตัวนี้ แล้วเมียไหมวะยูชอบแมว 2มาอายุเท่าไหร่22 3มาตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร เสื้อกันหนาวตัวโปรด ต่อไปนะคะ จากช่องนี้นะคะก็ 1ชอบการ์ตูนอะไร ก็บอกไปแล้วรีบอยกับลูกที่10 2เบื่อโรงเรียนไหม ไม่เบื่อเพราะว่า ผู้ชายในโรงเรียนนี้แบบเกย์ 3ถ้าปิดเทอมจะทำอะไร ก็นอนเล่นเกมจบเล่นเกมดิ นอนดู อะไรไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย ต่อไปจากช่อง ชอบดาบพิฆาตอสูรนะคะ ก็ คำถามแรกคือ อายุกี่ปี 9 ครับ คิดว่าแมวนิชาเบื่อโลกไหม เบื่ออยู่ มีสัตว์เลี้ยงไหม ถ้ามีชื่ออะไร อ๋อ ก็เลี้ยงแมว2ตัวกับกระต่าย2ตัว ตอนนี้มันตายไปแล้ว กระต่ายชื่อโอชินกับอีคิว ส่วนแมวก็ กาฟิลกับมะเหมียว ต่อไป คำติดปากของเธอคืออะไร อาชิ อาชิกับ อาชิ อาชิ ก็ นั่นแหละ จากช่องไดมอนด์34ถ้าตอนเด็กชอบ YouTube อะไร ชอบความสนุกสนานกับ อิง 2สูงเท่าไหร่ สูงจำไม่ได้นะ ส่วนชั้น หมายถึงชั้นป.3 ป.5 หรอ อยู่ป.3 ป.5 3ชอบทองหรือเงิน ทอง 4เป็นวัยประเภทไหน 1วัยในชีวิตจริง เจอในชีวิตจริง วัยทั่วไปวงเล็บเนี่ย 2วัยในการ์ตูน อนิเมะ ซีรีส์ 3วัยจับจิ้น วงเล็บ จับคนมาจิ้นกัน 4ในทุกประเภท เป็นข้อ4ในทุกประเภทนี่แหละ ขอให้มีแค่วาย ต่อไปข้อ5ชอบประเทศอะไร ประเทศจีน ชอบกินขนมญี่ปุ่นไหม ชอบอยู่ บางของนะ 7ชอบเกมไหม ชอบอยู่ 8ถ้ายากเกินไปจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อะไรก็ได้ขอให้มันดี วาดรูปได้สวยเหมือนเดิมจบ แค่นี้นะคะก็ Q&A แล้วก็แค่นี้ เฮ้ย เบาเลย วู้